รายการในคำคู่ความตามมาตรา 67 รายการในคำคู่ความ ตามมาตรา 67 มีรายการดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งชื่อศาลที่จะรับคำฟ้อง หรือ ถ้ามีคดีอยู่ในระหว่างพิจารณา ชื่อของศาลนั้นและหมายเลขคดี วงเล็บสองชื่อคู่ความในคดี วงเล็บสามชื่อคู่ความหรือบุคคล ซึ่งจะเป็นผู้รับคำคู่ความหรือเอกสารนั้น วงเล็บสี่ใจความ และเหตุผล ถ้าจำเป็น แห่งคำคู่ความ หรือเอกสาร เหตุผลถ้าจำเป็นแห่งคำคู่ความหรือเอกสารวงเล็บห้าวันเดือนปีของคำคู่ความหรือเอกสาร และลายมือชื่อของเจ้าพนักงาน คู่ความหรือบุคคลซึ่งเป็น ผู้ยื่นหรือผู้ส่ง การส่งคำคู่ความ การส่งคำคู่ความตามมาตรา 72 วรรคสองบรรดาคำร้องอื่นๆ ให้ยื่นต่อศาลพร้อมด้วยสำเนาเพื่อส่งให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง หรือคู่ความอื่นๆ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องและถ้าศาลกำหนดให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่งสำเนาเช่นว่านั้น ก็ให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่ง โดยให้คู่ความฝ่ายที่ยื่นคำร้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย มาดูเรื่องปิดหมาย ปิดหมายตามมาตรา 79 ถ้าการส่งคำคู่ความหรือเอกสารนั้นไม่สามารถจะทำได้ดังที่บัญญัติไว้ในมาตราก่อนศาลอาจสั่งให้ส่ง โดยวิธีอื่นแทนได้กล่าวคือ ปิดคำคู่ความหรือเอกสาร ไว้ในที่แลเห็นได้ง่ายณภูมิลำเนา หรือสำนักทำการงานของคู่ความ หรือบุคคลผู้มีชื่อระบุไว้ในคำคู่ความหรือเอกสาร หรือมอบหมายคำคู่ความหรือเอกสาร ไว้แก่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองในท้องถิ่น หรือเจ้าพนักงานตำรวจ แล้วปิดประกาศแสดง การที่ได้มอบหมายวรรคสอง การส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธี อื่นแทนนั้น ให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อกำหนดเวลา 15 วัน หรือระยะเวลานานกว่านั้นตามที่ศาลเห็นสมควรกำหนด